สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 19 เดือนสิงหาคม ตอนนี้เรามีบริการห้องสัญญาทองคำสกุลเงินแล้วนะครับ ใครที่สนใจนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ JJ Gold Signal เขียนเอาไว้ที่ตรงแคปชั่นแล้ว VT Market กับ PROMOTION ใหม่ ใครสนใจ PROMOTION หรือว่ารายละเอียดต่างๆ เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ vtmarkets.com We Trade in Trust We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษ ฟรี swap ทองคำและ silver ทุกประเภทบัญชีค่า spread ถูกมีใบรับรองครบครันชัดเจน We Trade in Trust We Trade FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับเพียงแค่นักลงทุนชวนเพื่อนเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนจะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM PROMOTION ประจำเดือนครับ ฝากเงินเท่าไหร่ได้โบนัส 100% สูงสุด 500 เหรียญอย่าพลาดนะครับโปรตัวนี้นานๆมาทีขอบคุณครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดหุ้นคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับผมปรับตัวปิดบวกเล็กน้อย 0.06% S&P 500 0.23% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 0.21% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังจากบริษัท Cisco System เปิดเผยผลประกอบการที่ดีเกินคาดและก็ช่วยหนุนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีดีดตัวขึ้นด้วยนอกจากนี้ตลาดยังขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐซึ่งรวมไปถึงดัชนีภาคการผลิตที่ขยายตัวกว่าคาด หุ้น Cisco System นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน 30 หลักทรัพย์ที่ใช้คำนวณดัชนีดาวโจนส์ทะยานขึ้น 5.81% หลังจากบริษัทเปิดเผยรายได้ในไตรมาสที่ 4 ของปีงบการเงิน 2565 อยู่ที่ 1.31 หมื่นล้านดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 1.279 หมื่นล้านดอลลาร์ส่วนรายได้ในปีงบการเงิน 2565 ของ Cisco System เพิ่มขึ้น 3.4% นอกจากนี้บริษัทคาดว่ารายได้ในปีงบการเงิน 2566 จะเพิ่มขึ้นราว 4-6% สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 2.3% ครับทุกท่านสำหรับตัวเลขนะครับนักทุนครับตลาดแรงงานทางด้านของกระทรวงแรงงานสหรัฐก็มีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกลดลง 2,000 รายสู่ระดับ 250,000 รายในสัปดาห์ที่แล้วและก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 250,000 ขออภัยครับ 265,000 ราย ปัจจุบันนี้นะครับนักทุนครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมนโยบายการเงินเดือนกันยายนหลังเฟดส่งสัญญาณชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรายงานการประชุมเดือนกรกฎาคมโดย Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับบ่งชี้ว่าขณะนี้นักลงทุนให้น้ำหนัก 61.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5 สู่ระดับ 2.75 ถึง 3% ในการประชุมวันที่ 20-21 กันยายนนี้และก็จะให้น้ำหนักเพียงแค่ 18.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% แต่ทีนี้หลายๆ คนก็จะเกิดคำถามครับว่าคุณแล้วทำไมดอลลาร์แข็งค่าจังเลยครับคืนที่ผ่านมาผมก็เลยรีบไปหาข่าวครับพบว่าสำนักข่าวหลายๆสำนักเนี่ยรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้ว่าเฟดอาจจะมีการส่งสัญญาณการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างไรก็ตามเฟดก็ยังคงต้องดำเนินนโยบายที่เข้มงวดต่อไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็จะยังคงมีอยู่ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับ dollar index นั่นเองครับนักลงทุนนี่คือสาเหตุหลักสำคัญเลยล่ะที่ทำให้ดอลลาร์ของเราแข็งค่ามากมายขนาดนี้ ต่อมาครับเราไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับนักลงทุนเมื่อคืนนี้ก็ไปทำ high ใหม่เหมือนกัน สัญญาน้ำมันดิบปิดพุ่ง 2.39 เหรียญรับข้อมูลเศรษฐกิจแข็งแกร่ง demand ฟื้นตัว สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะครับตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดีขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐ รวมทั้งตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการการใช้น้ำมันในสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง สัญญาน้ำมันดิบกลับมายืนเหนือระดับ 90 ดอลลาร์ได้อีกครั้ง หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง โดยธนาคารกลางสหรัฐสาขาฟิลาเดลเฟีย เปิดเผยว่าดัชนีภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติกพุ่งขึ้นสู่ระดับบวก 6.2 ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน และก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับติดลบ 5 จากระดับติดลบ 12.3 ในเดือนกรกฎาคม โดยดัชนีดังกล่าวนะครับหากว่าอยู่เหนือระดับศูนย์ซึ่งบ่งชี้ว่าภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติกมีการขยายตัวครับนักลงทุน นี่คือข่าวที่สร้างแรงหนุนให้กับราคาพลังงานปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำร่วงทำ low ใหม่อีกแล้ว ปิดลบไป 5.5 เหรียญเหตุดอลลาร์แข็งค่ากดดันตลาดนะครับนักลงทุนครับ คุณเจฟไรท์นักวิเคราะห์จากบริษัทโวแพคได้กล่าวไว้ว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้นักลงทุนยังประเมินรายงานการประชุมประจำวันที่ 26-27 กรกฎาคมของธนาคารกลางสหรัฐ มีการบ่งชี้ว่าเฟดพร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ แต่เฟดก็ได้มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะผ่อนคันเร่งในการปรับขึ้นดอกเบี้ย เนื่องจากกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะขาลง ก็เลยสร้างแรงลบให้กับราคาทองคำของเราครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากนักลงทุนในช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีครับ